ซีล่ลีคำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหกข้อท็ปปิกวันนี้ฝากเงิน1 2 0 0 0แบาทกับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงนะครับทยานทันใจต้องฝากประจำทัทนใจกับไทยเครดิตนะครับมั่นคงปลอดภัยให้อัตราดอกเบีย้ย2.25%ต่อปีนะครับได้เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์ like, กดซับคคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รายละเอียดของแคมเปญบัญชีงเงินฝากประจำทันใจนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง2.25%ต่อปีนะครับมีระยะเวลาการฝาก12เดือนดอกเบี้ยสูงรับดอกเบี้ยได้ทันทีณวันที่ฝากสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกําหนดสิทธิประโยชน์และจุดเด่นที่สำคัญคือการรับอัตราดอกเบี้ยณวันที่ฝากไปใช้ก่อนได้เลยนะครับทันที แต่ต้องเป็นการฝากด้วยเงินสดเท่านั้นนะเงอนไขาการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่11ตุลาคม2 5 6 7เป็นต้นไปให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องอาฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่10,000แสนบาทนะสูงสุดไม่เกิน1 5 0 0 0ล้านบาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ12เดือน การจ่ายดอกเบีย้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดหน้าวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีหน้าที่จ่าย15%ของจํานวนดอกเบีย้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสัมปากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้นสําหรับดอกเบีย้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนําเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจํานวนเงิน เปิดบัญชีครั้งแรกหรือจํานวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคํานวณดอกเบีย้ยในอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหกะักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไปสามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจํานวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบียนะ้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทําให้เงินต้น ลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก12เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยแนอตาดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากร,กรด้วยตนเองเมื่อครบกําหนดระยะลการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะนี้นะครับผู้ฝาก ติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกําหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจําทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลา1เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกําหนดหัก ภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจําทันใจครบกําหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกําหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอตัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจานวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธ,าน,องธาน,นาคารณขณะนั้นนะครับคํานวณดอกเบีย้ยเงินฝากเงินต้น เงินต้น120 0 0 0บาทดอกเบีย้ย2 2 5%จํานำนวนวันที่ฝาก3 6 5วันดอกเบี้ยที่ด้รับ2,700บาทนะครับรับตราดอกเบี้ยไปเลยตัตดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณนะที่จ่ายเนื่องจากว่ายังไม่เกิน20 0 0 0บาทนะครับสรุปเงินต้น1 2 0 0 0 0บาทบวกดอกเบี้ย2,700บาทเป็น122,700บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคําถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับซีรีส์คำนวณตตดอกเบี้ยเงินฝากจะมากันในทุกๆวนันจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดดๆมาพูดคุยกันเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำปาาระกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อสองมีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณ ผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ถึงปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะฉนั้นร,ระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะเดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบ,บอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่ยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ